การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำมีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองที่ดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล โรงเรียนบ้านทุ่งมนริมราษฎร์นุสรณ์มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ มีทักษะชีวิต สิ่งแวดล้อมดี ผู้เรียนมีคุณธรรมนำเทคโนโลยี ดำรงวิถีตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านทุ่งมนริมราษฎร์นุสรณ์ โรงเรียนบ้านทุ่งมนริมราษฎร์นุสรณ์เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง ประจำตำบลทุ่งมน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ตั้งอยู่เลขที่ 123 หมู่ 9 ตำบลทุ่งมน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2503 มีพื้นที่ทั้งหมด 53 ไร่ ปัจจุบันมีนายธวัชชัยชัยสนาม เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา และนายกรีธาหวังมั่น เป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านทุ่งมนริมราษฎร์นุสรณ์ได้จัดการเรียนการสอนระดับประถมวัยและระดับประถมศึกษา ซึ่งปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 357 คน และมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 22 คน มีเขตพื้นที่บริการ 7 หมู่บ้านประกอบด้วย 1. หมู่ที่ 1 บ้านทุ่งมน 2. หมู่ที่ 1 บ้านทุ่งมนตะวันออก 3. หมู่ที่ 2 บ้านทุ่งมน 4. หมู่ที่ 2 บ้านโชคบรันพัฒนา 5. หมู่ที่ 3 บ้านตาเจียด 6. หมู่ที่ 9 บ้านหนองโบด 7. หมู่ที่ 10 บ้านสแรโอ การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการ การเสริมสร้างทักษะชีวิต และความคุ้มครองให้แก่นักเรียน มีแผนปฏิบัติการประจำปี และคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามนโยบายสถานศึกษา แนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเหมาะสม มีบุคลากรที่มีความพร้อมเหมาะสม มีรูปแบบการบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้ทุ่งมนโมเดล การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้กำหนดแนวทางในการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการทำงานเป็นทีมประกอบด้วย 3 ทีม คือ 1. ทีมนำ ได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการบริหารโรงเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษา 2. ทีมประสาน ได้แก่ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ครูฝ่ายปกครอง ครูแนะแนว และหัวหน้าระดับสายชั้น 3. ทีมทำ เป็นทีมที่รับผิดชอบโดยตรง ได้แก่ ครูประจำชั้น การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครบทั้ง 5 ขั้นตอน การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล นำวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย เพื่อให้ได้ข้อมูลนักเรียนที่ครอบคลุมทุกด้าน การคัดกรองนักเรียน มีการคัดกรองนักเรียนคือ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา กลุ่มพิเศษ และจะได้ดำเนินการแก้ไข การส่งเสริมพัฒนานักเรียนทุกกลุ่มทางด้านวิชาการ เช่น โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และกิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพ การป้องกันและแก้ไขปัญหาให้กับนักเรียน ได้แก่กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมสอนซ่อมเสริม การส่งต่อ หากนักเรียนมีปัญหาเกินที่ครูประจำชั้นจะแก้ไขได้ ก็จะมีการส่งต่อภายใน หรือส่งต่อภายนอก ไปยังภาคีเครือข่ายของโรงเรียน การดำเนินงานทั้ง 5 ขั้นตอน มีการสอดคล้องอย่างเป็นระบบ ทำงานร่วมกันแบบ PLC ทั้ง 3 ทีม ร่วมกับผู้ปกครองและองค์กรที่เกี่ยวข้อง การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนบ้านทุ่งมนริมราษฎร์นุสรณ์ได้ประสานภาคีเครือข่าย เพื่อความร่วมมือ 4 ภาคีเครือข่ายได้แก่ 1. ด้านการศึกษา 2. ด้านสาธารณสุข 3. ด้านการปกครองส่วนท้องถิ่น 4. ด้านการคุ้มครองและความปลอดภัย การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศติดตาม และประเมินผล โรงเรียนส่งเสริมให้ครูได้ศึกษาดูงาน ทั้งภาคปฏิบัติและระบบออนไลน์ โดยใช้กระบวนการ PLC อย่างต่อเนื่อง มีการนิเทศ ติดตาม ส่งเสริมสนับสนุน การดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ความสำเร็จของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การดำเนินงานอย่างต่อเนื่องของโรงเรียนบ้านทุ่งมนริมราษฎร์นุสรณ์ส่งผลให้นักเรียนได้รับการส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข มีจิตอาสา จนเป็นที่ยอมรับระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภาค และระดับชาติ อาทิเช่น ได้รับโล่เชิดชูเกียรติ เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง พัฒนาตามแนวพระราโชบายด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สู่การปฏิบัติด้วยกระบวนการคิดเชิงออกแบบ Design Thinking ระดับภาค นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 69 โรงเรียนบ้านทุ่งมนริมราษฎร์นุสรณ์ดำเนินงานด้านการศึกษา ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างเหมาะสม ส่งผลให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรทุกคน และสามารถสอบเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ได้ 100% โรงเรียนมีการดูแลกำกับติดตามด้านพฤติกรรมของนักเรียนในโรงเรียน ให้มีพฤติกรรมอันเหมาะสม ซึ่งเป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีคุณค่า สร้างเยาวชนให้มีคุณภาพ สร้างสรรค์ท้องถิ่น ชุมชน สังคม และประเทศชาติให้มีความวัฒนาถาวรตลอดไป โรงเรียนบ้านทุ่งมนริมราษฎร์นุสรณ์ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินผลการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และผู้มีเกียรติทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง